สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วครูบุตรนะคะ วันนี้จะมา present Frankincense นะคะ ตัวนี้นะบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ยอมรับกันเลยว่ามีมูลค่าที่สูงที่สุดนะ แล้วก็แต่ว่าเขาเรียกอะไรฮะ มันทรงคุณค่านะคะมากๆ เพราะว่ามันสามารถบำบัดได้หลายอาการนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบอะไรฮะ เป็นอัลไซเมอร์ ระบบประสาท และปรับความสมดุลของร่างกายนะ เป็นเขาเรียกปวดเมื่อยตามไขข้อตามกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยสามารถบำบัดบำบัดได้นะคะ แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องแผลสดหรือแผลกดทับ แม้กระทั่งหูดเนื้องอกในมดลูกก็บำบัดได้นะ แล้วครูบุตรฟังสรรพคุณตรงนี้นะครูบุตรก็เอาเลยจัดเลยนะ ถึงราคาสูงนิดก็ไม่เป็นไรเนาะ เราอยากงามเราอยากสวย เราก็ถึงบ้านครั้งแรกเลย เราก็เอามาหยดใส่มือนะคะ แล้วก็เอามาขยี้ขยี้แล้วก็สูดดมแล้วก็มานวดตามลำคอข้างหลังแล้วก็ตามแขนนะ มันเบามากๆนะครูบุตรไม่อยากว่ามันหายแต่บอกว่ามันเป็นอะไรที่บอกไม่ถูกนะ เพราะว่ามันเดี๋ยวจะหาว่ามันเวอร์ไม่ใช่ยา แต่มันบรรเทาเราดีขึ้นมากๆนะ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยครูบุตรเนี่ยเอาตัวนี้นะไปผสมในน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เพราะว่าแต่เราใช้อันนี้มากๆเกินไปเราก็เออเริ่มเขาเรียกมันเดี๋ยวมันจะหมดไวเนาะ แต่เขาบอกไม่ต้องใช้มากแต่ให้ใช้ ทีๆบุตรก็ผสมกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็มาใส่เครื่องสำอางเราไม่ว่าจะเป็น night เป็น day เนาะ ทาทาแล้วก็เอามาลูบหน้าลูบหน้าบุตรใช้มาสองวันแล้วประทับใจมากๆ เพราะอะไรหน้าคุณลื่นนะลื่นแล้วก็ไอ้เลี้ยวไอ้รอยร่องน้ำหมากกับตรงเนี้ยมันก็ยุบลงนะ เป็นบอกอะไรที่ประทับใจมากๆ ถ้าเราใช้อย่างนี้ต่อเนื่องบอกเลยว่าใครจะเดาอายุเราไม่ออกเลยนะว่าเราอายุเท่าไหร่นะคะ เราจะลดอายุด้วยการใช้ Frankincense ตัวนี้นะคะ แล้วเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆ พอตอนเช้าตอนเย็นเราดื่มกาแฟเราก็หยดไปอย่างละหยด แล้วก่อนหยดก่อนจะจะดื่มขูดดมก่อน แล้วก็ดื่มไป มันรู้สึกมันสรรพคุณมันจะร้อนๆหน่อยๆ แต่แบบกลิ่นสะอาดๆเนาะ มันทำให้เราสดชื่นนะคะ แล้วบอกเลยอันนี้มันมีตำนานนะคะ มันเป็นตำนานประวัติศาสตร์เลย สมัยกรีกโบราณ ไม่ว่าชาวบาบิโลนหรือแอสซีเรียเนี่ย เขาจะใช้ในกรรมพิธีนะ ที่สำคัญสำคัญทั้งเลยต่างๆ แล้วเขาก็คนที่สำคัญเท่านั้นที่จะใช้ได้ และที่สำคัญที่สุดคือชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเขาใช้มาทำน้ำหอม แล้วก็เครื่องประทินผิวนะ มันเป็นเครื่องศาสตร์แห่งความงามของเขาเลยนะคะ เอามาทำเอาตัว Frankincense ตัวนี้มาผสมนะคะ ก็มาประโลมผิว แล้วเขาบอกว่ามันบำรุงบำรุงผิวเนี่ยทรงคุณคุณภาพมาก มีประสิทธิภาพมากนะ ใช้ตั้งแต่สมัยโบราณส่งต่อจนถึงปัจจุบันนี้เราก็อยากใช้มากๆ และที่สำคัญนะ ตัวเนี้ย สามารถไปผสมกับ oil ตัวอื่นนะของทูดาร่าได้อีกนะ มันจะมีสรรพคุณที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้ววันหลังถ้าครูบุตรใช้ครูบุตรจะมาเล่าให้ฟังอีกนะ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ